ทุกคนล้วนแสวงหาความสุขและความหมายในชีวิต ท่ามกลางความกังวลเกี่ยวกับการเงินที่มักเข้ามารบกวนจิตใจ บางครั้งการหาเงินเพียงเพื่อความมั่นคงอาจทำให้รู้สึกว่าชีวิตขาดเป้าหมายที่แท้จริง แนวคิดจากญี่ปุ่นที่เรียกว่าอิคิไก เปรียบเสมือนเข็มทิศที่ช่วยให้เราค้นพบเหตุผลในการตื่นเช้าขึ้นมาในแต่ละวัน โดยเชื่อมโยงสิ่งที่เรารัก สิ่งที่ถนัด และสิ่งที่มีคุณค่าต่อผู้อื่นเข้าด้วยกัน ในบางกรณี อิคิไกอาจรวมถึงสิ่งที่สร้างรายได้ด้วย หากสิ่งนั้นเกิดจากความหมายและความสุขภายใน อิคิไกไม่ใช่แค่แนวคิดเรื่องการทำงานหรือรายได้ แต่คือการค้นพบจุดสมดุลของชีวิตที่ช่วยให้เรารู้สึกเติมเต็มจากสิ่งที่ทำ การมองเรื่องการเงิน ผ่านมุมมองของอิคิไก จึงทำให้การใช้จ่าย การออม หรือการลงทุน กลายเป็นส่วนหนึ่งของการใช้ชีวิตอย่างมีเป้าหมาย คลิปนี้ช่อง Money Big Matter จะพาผู้ชมไปรู้จักวิธีที่แนวคิดอิคิไกสามารถช่วยจัดการการเงินอย่างมีจุดหมาย เพื่อสร้างชีวิตที่มั่นคงและเปี่ยมความสุข ในรูปแบบที่เข้าใจง่าย เหมาะกับบริบทของคนยุคปัจจุบัน อิคิไกคืออะไร อิคิไกเป็นแนวคิดจากญี่ปุ่นที่หมายถึงเหตุผลในการมีชีวิตอยู่ หรือสิ่งที่ทำให้รู้สึกมีคุณค่าและมีความหมายในแต่ละวัน แม้ในบางมุมจะถูกตีความในโลกตะวันตกว่าเกี่ยวข้องกับการค้นหาความสมดุลระหว่างสิ่งที่รัก สิ่งที่ถนัด สิ่งที่โลกต้องการ และสิ่งที่สร้างรายได้ แต่อิคิไกในความหมายดั้งเดิมนั้นไม่จำเป็นต้องเกี่ยวข้องกับเงินหรืออาชีพเสมอไป แต่อาจเป็นสิ่งเล็กๆ ที่สร้างความสุขและแรงบันดาลใจในชีวิตประจำวันได้เช่นกัน เช่น การดูแลสวน การดื่มชาตอนเช้า หรือการมีบทบาทในครอบครัว ซึ่งไม่จำเป็นต้องเกี่ยวข้องกับรายได้เลย แนวคิดนี้ช่วยให้ค้นพบความหมายในชีวิต ไม่ว่าจะผ่านงาน ความสัมพันธ์ หรือกิจกรรมที่ทำ เช่น การทำงานที่สอดคล้องกับความรักและทักษะ ที่จะช่วยให้รู้สึกว่าชีวิตมีคุณค่า อิคิไกไม่จำเป็นต้องเกี่ยวกับงานเสมอไป บางคนอาจพบความสุขจากงานอดิเรก หรือการช่วยเหลือผู้อื่น การมองชีวิตผ่านองค์ประกอบหลักทั้ง 4 ได้แก่สิ่งที่รัก สิ่งที่ถนัด สิ่งที่โลกต้องการ และสิ่งที่สร้างรายได้ ช่วยให้เห็นภาพของความสมดุลที่นำไปสู่ความสุขที่ยั่งยืน การนำแนวคิดอิคิไกมาใช้ในชีวิตประจำวัน ช่วยเติมเต็มความรู้สึกให้มีเป้าหมาย และพาเราไปสู่การใช้ชีวิตอย่างสมบูรณ์ในทุกด้าน รวมถึงเรื่องการเงินด้วยที่ประสานกันอย่างกลมกลืน การเงินเป็นส่วนหนึ่งของอิคิไกอย่างไร แนวคิดอิคิไกเน้นการหาจุดสมดุลระหว่างสิ่งที่รัก สิ่งที่ถนัด สิ่งที่โลกต้องการ และสิ่งที่สามารถสร้างรายได้ ดังนั้นการเงินจึงเกี่ยวข้องโดยตรงกับส่วนที่สามารถสร้างรายได้ แต่ก็ไม่ควรมองว่าเป็นเป้าหมายเดียว เมื่อเลือกทำงานที่สอดคล้องกับความรักและทักษะ พร้อมทั้งตอบโจทย์ความต้องการของโลก และให้ผลตอบแทนทางการเงินที่เพียงพอจะช่วยสร้างความสุขและความมั่นคงในชีวิต การเงินในที่นี้ไม่ใช่แค่การแสวงหารายได้มากที่สุด แต่เป็นการสร้างสมดุลที่ทำให้รู้สึกมีคุณค่าและความหมายในสิ่งที่ทำ เช่นการทำงานที่รักอย่างการเป็นครู ซึ่งอาจไม่ได้มีรายได้สูงสุด แต่หากมีความมั่นคงทางการเงินเพียงพอกับความต้องการพื้นฐาน ก็สามารถสร้างความสุข และความพึงพอใจในระยะยาวได้ การหางานหรือบทบาทที่อยู่ในจุดตัดของทั้ง 4 ด้านตามแนวคิด อิคิไก จึงเป็นกุญแจสำคัญในการสร้างความสุขที่ยั่งยืน ซึ่งเชื่อมโยงกับทั้งความหมายในชีวิต และความมั่นคงทางการเงิน ความมั่นคงทางการเงินช่วยเพิ่มความสุขได้อย่างไร ความมั่นคงทางการเงินเป็นรากฐานสำคัญที่ช่วยให้การใช้ชีวิตตามแนวทางอิคิไกเป็นไปได้ง่าย และมั่นใจยิ่งขึ้น เมื่อมีเงินออมหรือรายได้ที่มั่นคง จะช่วยกล้าตัดสินใจเลือกงานหรือเส้นทางชีวิตที่สอดคล้องกับความรักและความถนัดมากขึ้น โดยไม่ต้องกังวลเรื่องภาระค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน ตัวอย่างเช่น การมีเงินสำรองเพียงพออาจเปิดโอกาสให้ลองเปลี่ยนสายงาน หรือเริ่มต้นธุรกิจเล็กๆ ที่ตนเองหลงใหล ซึ่งหากไม่มีความมั่นคงทางการเงิน อาจไม่กล้าทำตามความฝันนั้น นอกจากนี้ ความมั่นคงทางการเงินยังช่วยลดความเครียด ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่ขัดขวางการค้นหาความหมายในชีวิต การเงินไม่ใช่เป้าหมายหลักของอิคิไก อิคิไกให้ความสำคัญกับความหมายในชีวิตมากกว่าการสะสมเงินทอง การมุ่งเน้นแต่การหาเงินอาจทำให้สูญเสียความสุขและเป้าหมายที่แท้จริง เช่น การทำงานที่ให้รายได้สูง แต่ไม่สอดคล้องกับความรักหรือทักษะ อาจทำให้รู้สึกว่างเปล่า แนวคิดอิคิไกแนะนำให้หางานที่สร้างความสมดุล เช่น การเลือกงานที่อาจมีรายได้น้อยกว่า แต่ให้ความรู้สึกมีคุณค่าและมีความสุขมากกว่า การหาความสมดุลนี้ช่วยให้การเงินเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่สนับสนุนความสุข ไม่ใช่สิ่งที่ครอบงำ เช่น การทำงานในสายอาชีพที่รักและมีรายได้ที่เพียงพอกับการใช้ชีวิต จะช่วยให้รู้สึกว่าการเงินไม่ใช่แค่เป้าหมาย แต่เป็นเครื่องมือที่ช่วยให้ชีวิตสมบูรณ์ การบริหารการเงินตามหลักอิคิไก การจัดการเงินอย่างมีสติ ช่วยให้การเงินสอดคล้องกับอิคิไก อย่างการใช้จ่ายเงินในสิ่งที่สอดคล้องกับความรักและเป้าหมาย เช่น การลงทุนเรียนคอร์สทักษะที่ชื่นชอบ หรือการซื้ออุปกรณ์ที่ช่วยพัฒนางานที่ถนัด การบริหารเงินแบบนี้ช่วยรู้สึกว่าการเงินมีส่วนช่วยในการเติมเต็มชีวิต การวางแผนการใช้จ่ายโดยคำนึงถึงค่านิยมส่วนตัว อย่างการลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น และเน้นลงทุนในสิ่งที่สร้างความหมาย จะช่วยให้การเงินกลายเป็นส่วนหนึ่งของการค้นหาความสุข การจัดการเงินอย่างมีเป้าหมาย ยังช่วยให้มองเห็นโอกาสใหม่ๆ เช่น การเริ่มต้นธุรกิจเล็กๆ ที่สอดคล้องกับความรักและทักษะ ซึ่งอาจนำไปสู่รายได้ที่ยั่งยืน การเปลี่ยนงานและความเสี่ยงทางการเงิน การเปลี่ยนงานเพื่อตามหาอิคิไก เช่นจากงานที่มั่นคงไปสู่งานที่รักมากกว่า อาจมาพร้อมกับความเสี่ยงทางการเงิน การวางแผนการเงินจึงเป็นสิ่งสำคัญอย่างการเก็บเงินออมไว้ใช้ในช่วงเปลี่ยนผ่าน หรือการหางานเสริมเพื่อรองรับรายได้ การเปลี่ยนงานที่สอดคล้องกับความรักและทักษะ อาจนำไปสู่ความสุขที่ยั่งยืน แต่ต้องมีการจัดการเงินอย่างรอบคอบ การลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นในช่วงเริ่มต้น หรือการลงทุนในทักษะใหม่เพื่อเพิ่มโอกาสในการหางานที่ต้องการ การวางแผนนี้ช่วยให้การเปลี่ยนแปลงไม่กลายเป็นภาระ และช่วยให้มุ่งไปสู่เป้าหมายได้ ความสมดุลระหว่างการเงินและความสุข การทำงานเพื่อเงินเพียงอย่างเดียว อาจทำให้สูญเสียความหมายในชีวิต แต่การเลือกงานที่ให้ทั้งรายได้และความรู้สึกมีคุณค่า จะช่วยให้ชีวิตสมบูรณ์ เช่น การเลือกงานที่อาจมีรายได้น้อยกว่า แต่ให้ความรู้สึกมีความสุขและมีเป้าหมาย จะช่วยให้รู้สึกว่าเงินเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้ชีวิตดีขึ้น การหาความสมดุลนี้ต้องอาศัยการรู้จักตัวเองและการจัดการเงินอย่างมีสติ เช่นการวางแผนการใช้จ่ายและการออม เพื่อให้สามารถเลือกงานที่สอดคล้องกับความรักและทักษะได้ การเงินที่สอดคล้องกับความชอบจึงช่วยให้รู้สึกว่าชีวิตมีทั้งความมั่นคงและความสุข การค้นหาอิคิไกผ่านการเงินที่ยั่งยืน การเงินที่ยั่งยืนตามแนวคิดอิคิไกคือการใช้จ่ายและบริหารเงินอย่างสอดคล้องกับความรักความถนัดสิ่งที่โลกต้องการ และสิ่งที่สามารถสร้างรายได้ได้ โดยไม่มุ่งเน้นเพียงการสะสมทรัพย์สิน เช่น การลงทุนในธุรกิจเล็กๆ ที่เกี่ยวข้องกับงานที่รักอย่างร้านกาแฟสำหรับผู้ที่หลงใหลในกาแฟ หรือการสร้างรายได้จากงานฝีมือที่ตนเองถนัดและหลงใหล การเงินที่ยั่งยืนยังหมายถึงการวางแผนออมเงินและลงทุนเพื่ออนาคต โดยคำนึงถึงเป้าหมายที่มีคุณค่าและสอดคล้องกับความหมายในชีวิต การเลือกใช้เงินในทางที่สร้างความสุขระยะยาว เช่น การเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ ที่ช่วยให้สามารถทำงานที่รักได้ดีขึ้น หรือสนับสนุนกิจกรรมที่เติมเต็มจิตใจ จะช่วยให้รู้สึกว่าการเงินเป็นเครื่องมือที่ช่วยขับเคลื่อนชีวิตไปสู่เป้าหมายที่แท้จริง อิคิไกสอนให้มองการเงินเป็นสะพานที่นำไปสู่การใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย ไม่ใช่เพียงการแสวงหารายได้ให้มากที่สุด การใช้เงินอย่างมีจุดมุ่งหมาย จึงเป็นหัวใจสำคัญในการสร้างสมดุลและความสุขที่ยั่งยืนในชีวิต การปรับเปลี่ยนวิถีการเงินตามอิคิไก ช่วยให้เรารู้สึกว่าการเงินมีบทบาทในการสร้างชีวิตที่ดี ไม่ใช่แค่เรื่องของการเก็บออม แต่เป็นการใช้เงินอย่างมีความหมาย เช่น การลดรายจ่ายในสิ่งฟุ่มเฟือยหรือสิ่งที่ไม่สอดคล้องกับความรักและเป้าหมายของชีวิต แล้วหันมาลงทุนในสิ่งที่สร้างความสุขและความหมายมากขึ้น เช่น การซื้ออุปกรณ์สำหรับงานที่ถนัด หรือการเดินทางเพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์ใหม่ๆ การเปลี่ยนแปลงนี้อาจเริ่มต้นง่ายๆ จากการทำบัญชีรายรับรายจ่าย เพื่อดูว่าเงินถูกใช้ไปกับอะไรบ้าง แล้วค่อยๆ ปรับให้สอดคล้องกับสิ่งที่เรารักและถนัดมากขึ้น เช่น คนที่รักการทำอาหารอาจใช้เงินซื้อวัตถุดิบคุณภาพดีเพื่อฝึกฝนทักษะให้ดียิ่งขึ้น เมื่อเข้าใจอิคิไกเราจะเห็นว่าการเงินไม่ใช่แค่การมีเงินเก็บมากขึ้น แต่คือการใช้เงินเพื่อสร้างชีวิตที่มีความสุขและมีความหมาย การเปลี่ยนแปลงเล็กๆในวิธีจัดการเงิน สามารถสร้างความรู้สึกว่าทุกบาทที่ใช้ไปล้วนมีคุณค่าต่อชีวิตโดยรวม อิคิไกกับการลงทุน การลงทุนตามแนวคิดอิคิไกคือการใช้เงินเพื่อสร้างผลลัพธ์ที่สอดคล้องกับสิ่งที่เรารักถนัด และสามารถสร้างคุณค่าให้กับโลก ไม่ใช่แค่เพื่อผลกำไรสูงสุดเพียงอย่างเดียว เช่นคนที่รักงานศิลปะ อาจลงทุนในสตูดิโอเล็กๆ เพื่อสร้างสรรค์ผลงาน หรือคนที่ถนัดด้านการสอน อาจลงทุนในแพลตฟอร์มออนไลน์เพื่อแบ่งปันความรู้ การลงทุนลักษณะนี้ช่วยให้เรารู้สึกว่าการเงินมีส่วนเติมเต็มชีวิต และเป้าหมายอย่างแท้จริง อิคิไกยังแนะนำให้เลือกการลงทุนที่สอดคล้องกับค่านิยมส่วนตัว เช่น คนที่ต้องการช่วยดูแลโลกอาจเลือกลงทุนในธุรกิจที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม การลงทุนตามอิคิไกไม่จำเป็นต้องใช้เงินจำนวนมาก แต่เริ่มจากความเข้าใจในเป้าหมายที่ทำให้รู้สึกมีความหมาย การวางแผนอย่างมีสติ เช่น การศึกษาทั้งโอกาสและความเสี่ยง จะช่วยให้เงินที่ลงทุนไปนำพาไปสู่ความสุข ความมั่นคง และชีวิตที่มีคุณค่า แนวคิดอิคิไกเปรียบเสมือนแสงสว่าง ที่ช่วยนำทางให้ค้นพบความสุขและความหมายในชีวิต โดยเฉพาะเมื่อเผชิญกับเรื่องการเงิน ซึ่งมักเป็นต้นตอของความกังวลต่างๆ อิคิไกสอนให้มองการเงินไม่ใช่แค่ตัวเลขหรือยอดเงินในบัญชี แต่เป็นเครื่องมือในการสร้างชีวิตที่สมบูรณ์ การหาจุดสมดุลระหว่างสิ่งที่รัก สิ่งที่ถนัด สิ่งที่โลกต้องการ และสิ่งที่สร้างรายได้ทำให้เราเห็นว่าการเงินสามารถเดินเคียงคู่กับเป้าหมายส่วนตัวได้ เช่น การใช้เงินเพื่อพัฒนาทักษะที่หลงไหล หรือการบริจาคเพื่อช่วยเหลือผู้อื่น ซึ่งช่วยเติมเต็มความรู้สึกมีคุณค่า อิคิไกยังเตือนให้เราไม่ยึดติดกับเงินเป็นจุดหมายสูงสุด เพราะการไล่ตามรายได้เพียงอย่างเดียว อาจทำให้สูญเสียความสุขที่แท้จริง การเลือกงานที่ให้ทั้งความมั่นคงและความรู้สึกเติมเต็ม หรือการวางแผนการเงินเพื่อเปลี่ยนเส้นทางสู่งานที่สอดคล้องกับหัวใจ ล้วนเป็นแนวทางสู่ชีวิตที่ยั่งยืน เนื้อหาในคลิปนี้หวังเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้ฟังเริ่มต้นค้นหาอิคิไกของตนเอง ใช้เงินอย่างมีสติ และสร้างชีวิตที่เต็มไปด้วยความสุข ความมั่นคง และความหมายอย่างแท้จริง ถ้าวิดีโอนี้มีประโยชน์สำหรับคุณ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Money Big Matter เพื่อเป็นกำลังใจในการทำเนื้อหาในตอนต่อไป